ครับ บัดนี้พ่อไว้ก็ ลงเข้ามาใน วัด เมื่อกี้หลวงพ่อบอกอยู่ว่าวัดชื่อวัดหยังก็เลยลืมชื่อ <laughs> มันลืมไว้เนาะวัดไอ้ อิหยังล่ะครับพ่อไว้ก็ลืมชื่อวัดเนาะเอ้ามันลืมกับพ่อเป็นหยังดอก อยู่ข้างทางอยู่ข้างมิตรมนมิตรภาพเนาะครับก็มาเห็น หลวงปู่ใหญ่เพิ่นนั่งอยู่มากราบไหว้ขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ ขอโชคขอลาภบัดนี้พ่อไว้ เลี้ยวไปเห็นอันถ้ำฤาษีครับถ้ำฤาษีประเทศไว้เนาะข้างทางบัดเขามาบ่เห็นนะครับเขามาบ่เห็นบัดออกไปสิออกไปกำลังจะออกไปเห็นครับบัดนี้เห็นถ้ำฤาษี ก็เลยไปจุดธูปไว้ครับ จุดธูปเลยก็เลยตั้งกล้องไว้แล้วมาคุยกับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อเพิ่นบอกว่า แนวเพิ่นไปแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นอันนี้พอไว้ อยู่ เพิ่นเว้าว่าครับเนาะเพิ่นว่าถามแนวทางตัวเลขของเพิ่นเพิ่นบอกว่า อย่าเป็น3443นะโยมว่าซั่น อย่ามันเป็นลางว่าซั่นว่า พอไว้เว้าคุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยย่างไปพอไว้ก็เลยว่าบอกว่าพอไว้จุดธูปมงคลไว้จุดธูปตัวเลขไว้เด้อหลวงพ่อซั่นจักมันสิเป็นตัวใดว่าซั่น จักสิเป็นตัวใด บัดนี้ โทรศัพท์พอไว้แบตเบิดครับคลิปที่อัดไว้มันลบครับบัดนี้มันลบครับพอแบตเบิดปุ๊บมันสิลบทันทีเลยก็เลยได้มาเริ่มต้นใหม่ครับเริ่มต้นคลิปใหม่ครับ ก็ เลยบ่ได้คุยกับเพิ่นนะครับเพราะมันลบครับคลิปมันลบนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเข้าไปกุฏิเพิ่นแล้ว พอไว้ก็เลย มาเริ่มคลิปใหม่เริ่มต้นใหม่ครับคลิปนี้เริ่มต้นใหม่ แบตมันก็เพิ่งได้แค่ 1% 2% หนึ่งกับฟ้าวท้ายเนาะครับมื้อนี้มันฝนมันย่อยหมดมือครับมื้อนี้ฝนย่อยหมดมือ ฝนตกครับฝนตกแต่ว่าตกแห้งมันย่อยนะครับฝนไปปล่อยนะครับภาษาไทยเรียกว่าฝนไปปล่อยภาษาอีสานว่าฝนลิ่นยิงินะครับ <laughs> เอาอันนี้อยู่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเด้อพอไว้เข้าไปกราบไหว้แล้วครับกราบไหว้แล้วขอโชคขอลาภแล้วปัจจุออกไปก็เลยไปเหลือไปเห็นพอดีครับ เหลือไปเห็น ศาลปู่ฤาษีครับศาลปู่ฤาษี จุดธูปไว้อย่างดีครับจุดธูปไว้อย่างดีตั้งกล้องไว้อย่างดีท่าน บัดยังไหนปุ๊บหรอกโอ้ยไปละแบตเบิด วิดีโอที่อัดไว้น่ะลบเบิดเลยครับก็เลยได้มาตั้งต้นใหม่ไปบาดนี้พอไว้สิพาไปเบิ่งครับเลขธูปครับแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นเกินไว้ให้แล้วเด้อครับเด้อเพิ่นว่าย่านเป็น3443นะครับเด้อแนวทางเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ให้ แนวทางซื้อดอกโยมว่าซั่นบ่ได้บอกเด้อซั่นแนวทางซื้อ พอไว้สิพาย่างไปเบิ่งครับบัดนี้ ย่างเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะเลขธูป นี่ครับในเขตวัดครับวัดป่า เป็นวัดป่านะครับเด้อนี่ ยังบนวัดหรอกครับเพิ่นว่าเป็นสำนักสงฆ์ครับเพราะว่ามันบ่มันสื่อที่ท่านี้มันเป็นที่ สปก.อยู่ครับบ่มีเอกสารสิทธิ์เลยเป็นวัดบ่ได้ เลยว่าเป็นแค่สำนักสงฆ์ซื่อนะครับเนาะ เป็นสำนักสงฆ์ซื่อก็เลย เพิ่นก็อยู่มากสั่นตามบ้านแถวนี้ก็บ่มีโฉนดได้ครับบ่มีเอกสารสิทธิ์อันนี้ต้นโพธิ์ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะครับบ่น้อยๆต้นนี้นะ ต้นใหญ่ ทางเขาวัดก็ลมลื่นดีครับเย็นดีครับเอาเมื่อตะเว้าอยู่แล้วบ่พากันไปเบิ่งตัวเลขจักเที่ยว่าซั่นวะ <laughs> ผู้อยากเบิ่งตัวเลขเนาะ นี่ครับถ้ำฤาษีครับโอ้เห็นบ่ครับ ลักษณะถ้ำฤาษีเด้อครับเด้อ เป็น มาอย่างขึ้นเป็นตาย้านเด้อครับมันบ่ธรรมดานี่เป็นตาย้าน มีต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านหลังครับ มีต้นอีหยังบุ ซึ่งเป็นต้นบักหวดขาครับ ว่าง่ายๆว่าต้นบักหวดขาเด้อครับนี่เด้อ อันนี้ดงบักหวดขา มันฤาษีนะครับเนาะถ้ำฤาษีนี่ครับเห็นไหมอันนี้พอไว้เริ่มคลิปใหม่ครับเริ่มคลิปใหม่ครับเพราะว่าอันเก่ามันลบมันแบตเบิดมันลบครับ บาดนี้พอไว้สิพามาเบิ่งตัวเลขครับ ตัวเลขนี่ พอไว้ตั้งไว้แล้วมันหมุนออกเลยครับ มันหมุนเข้าข้างในบ่หมุนออกครับ หมุนเข้าข้างใน ครับ เห็นบ่ครับ นี่ เอาเห็นบ่ครับเห็นบ่ บ่น่าเชื่อเลยปานหลวงพ่อเพิ่นเห็นเอาไว้โลดครับ ทั้งๆที่พ่อไหวเว้ากับเพิ่นอยู่พุ่นเด้ครับอยู่ศาลาพุ่นเด้ อยู่ศาลาพุ่นเว้ากับเพิ่นคุยกับเพิ่นอยู่พุ่น เห็นบ่ครับ อันนี้ธูปจุดไว้นะครับเด้อนี่อันพ่อไหวตั้งกล้องไว้แบตมันเบิดครับแบตเบิดมันก็เลย ลบพ่อไหวก็เลยบ่เห็นตอนที่พ่อไหวคุยกับหลวงพ่อครับ นี่ครับเห็นบ่ เอา เป็นตัวเดียวกับหลวงพ่อเว้าเด้อครับเด้อ3443คันบ่มัก3ตัวเฮาก็ตัดเล่น2ตัว เอาเด้อครับเด้อ เลขแนวทางของหลวงพ่อตรงกับเลขธูปพ่อไหวจุดไว้ครับอยู่ที่ ถ้ำปู่ฤาษีครับถ้ำปู่ฤาษี ถ้ำปู่ฤาษีเด้อครับเด้อนี่ ทั้งๆที่ว่าพ่อไหววาน ตั้งกล้องไว้ที่ให้เบิ่ง จน ใหม่หมดเนาะครับเนาะ จนใหม่หมดแต่บัดนี้ พ่อ จังไดกลับมาคุยกับหลวงพ่อแล้วกลับมาจั่งใด แบตเบิดบัดน่ะโอ้ยดับมิดอ่อนซ้อนอยู่หั่นน่ะ ดับมิดอ่อนซ้อนอยู่ โอ้ยเนาะว่าซั่นดอก เลยบ่ได้เห็นช็อตเด็ดซ้ำว่าซั่นดอก นั่นครับเอา เบิ่งคักๆครับ เอาบาดนี้ อันนี้คือตัวเลขที่พ่อไหวจุดไว้เด้อครับเด้อ หม้องนี้ก็เกือบแล่นไกลนะครับเพราะว่าวัดอยู่ข้างทางเนาะ ไหลเบิ่งเลยมีวัดใดก็สิเข้าไปวัดนั่นล่ะว่าซั่นว่า เห็นวัดใดก็สิเข้าไปวัดนั่นล่ะว่าซั่น วันนี้เข้ามา กับ เข้าไปหลายวัดอยู่ครับแต่ว่าบ่เป็นตาทายเพราะว่าเพิ่นบ่มีถ้ำฤาษีบ่มีพระพุทธรูปมีพุทธรูปอยู่แต่ว่าหั้งบ่มีไอ้วังพญานาคอยู่หม้องนี้เพิ่นเฮ็ดวังพญานาคขึ้นนำนะครับวังพญานาคน้อยๆดอกที่ขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็ มีถ้ำฤาษีหม่องเฮ็ดให้เฮามาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ คือเฮามาขอโชคขอลาภเฮาก็มาเอานำถ้ำฤาษีจังซี่แหละครับถ้ำปู่ผาขาวจังซั่นเนาะครับเนาะ ปู่ผาขาวปู่หยังไปจังซั่น หม่องเฮาสิได้ตัวเลขดีๆครับ โอ้ อันนี้มันอยู่ด้านในเด้อครับเด้อเพราะไว้บ่ได้หมุนยามันล่มครับหมุนออกเดี๋ยวสิลองหมุนออกลองเบิ่งครับว่าสิได้บ่แป๊บนึงนะครับเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ละได้อีกตัวละเนาะ <laughs> โอ้ยเจ้าของก็จะมันโง่เนาะ โอ้ย มันโง่อีหลีแหละพ่อไว้นี่ เอาไปแง่อยู่ข้างในผลยามันล่มมันแตกเอาให้คนมาเห็นครับบัดนี้คนมาเห็น เห็นชัดๆละบัดครับ เป็นสะพานบุญให้กับทุกคนเด้อปู่เด้อ ผู้ใดมาเห็นก็ให้มีโชคมีลาภ ให้ได้กันไปให้เขาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้เขาได้เด้อปู่เอ้ย ให้เขามีเงินมีทองให้ทุกคนนั้นได้ไปมีเงินทองคำผู้เชื่อเนาะคำผู้บ่เชื่อก็แล้วไปแล้วแต่ดวงไผมีวาสนาไผมีเด้อปู่เด้อผู้ข้าขอเป็นสะพานบุญให้ แต่ว่าเลข3ข้างล่างนี่บังๆมันดำๆจังหน่อยครับ ตัวเทิงนี่ชัดเลข4กับเลข3นี่ ดำคักครับดำครับตัวเทิงจะจางๆจักหน่อยแต่ก็เป็นเลข3งามงามกว่าครับ แต่ว่าตัวข้างล่างนี่มันดำแห้งครับดำ เป็นสร้างมันครับดำบ่เป็นหยังดอกฮู้ว่าเป็นเลข3มาเนาะเอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไว้นี่แหละครับพ่อไว้ก็ลืมตัวแล้วเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไว้นะครับเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ได้แล้วเนาะครับเนาะตัดเลน2ตัวนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีงามๆครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว